กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้กับแอดมินนะคะ ขอบคุณทั้ง FC ใหม่และ FC เก่าที่น่ารักทุกท่านนะคะ ขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมนะคะ เราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนเนาะ คำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมเพื่อความบันเทิง และใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า 18 ปีนะคะ ควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะ พี่น้องจ๋า แนวทางตัวเลขก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะ เป็นเรื่องปกติ เป็นเรื่องธรรมดานะคะ มีขึ้นมีลงมีเข้ามีออก ปะปนกันไปเนาะพี่น้องจ๋า เมื่อวานนี้นะคะพี่น้องเข้ามาแค่คู่เดียวนะคะ35นะคะ นอกนั้น ตายแอลเลดพี่น้อง ตัวเด่น9ก็มานะ29น้อยเฉพาะกิจ เด่น4ก็มานะคะ4มา4148นะคะ แต่แอดมินเจาะไม่เข้านะคะ แต่ตัวเด่นมานะคะสำหรับสายรูดนี่มาเต็มๆนะพี่น้อง โอเคนะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาพ่อแม่พี่น้อง FC นะคะ เราก็มารับชมของวันนี้กันเลยจ้า สำหรับสายวิ่งนะคะ มี5มี1มี0มี8มี7นะคะ ส่วนเด่นนะแอดมินจะให้เด่นนะคะ เด่นไปที่4เนาะ เด่น4เด่น4เด่น เด่น4เด่น เดี๋ยวดูก่อนเด่น4เด่นเด่น เลขอะไรเยอะที่สุดนะคะ เด่น9นะคะ เด่น4เด่น9นะคะ สำหรับสายวิ่งรูดนะคะ ปลอดภัยที่สุดนะคะ จับรูดได้นะคะ ตัวที่แอดมินเจาะนะ แอดมินเจาะไปเลยนะพี่น้อง02 63 28 48 นะ แอดมินจะเจาะไปเลยนะคะ 9229 80 8009อ๋อ8008พูดผิดนะคะ 9119 5885นะคะ ส่วนชุดกันนะคะ ชุดกันก็จะมี 2992 นะ แน่2992เอา2รอบไหมพี่น้อง มาแน่นอนนะคะ ผิดนะพี่น้องผิดเอา2รอบไม่ได้นะ หลงนะคะ ก็จะมี30นะ 49แล้วก็04นะ แล้วก็69แอดมินลงนะคะพี่น้องเอา29 2รอบนะคะต้องขอโทษขออภัยนะคะ เดี๋ยวขีดก่อนนะพี่น้องจะได้แบบเห็นเหมือนตัวเลขไม่เยอะนะถ้าขีดไปนะคะจะเป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะ นะคะ ตัวที่แอดมินชอบนะคะก็จะเป็น48 80 04แล้วก็30นะ แล้วก็02 1 2 3 4 5 5คู่นะคะตัวที่แอดมินชอบนะคะ เอาเบิ้ลไปด้วยไหมพี่น้องเบิ้ลนะคะเบิ้ล77นะ44 แล้วก็00นะเอาแค่นี้พอนะคะเบิ้ล อย่าลืมนะคะอย่าลืมไปกลับนะ ไปกลับทุกครั้งนะคะสำหรับคนที่ชื่นชอบนะคะก็จดไว้แคปไว้นะคะเพื่อป้องกันการลืมจ้า ก่อนออกไปก็ฝากด้วยนะคะ ฝากบ้านหลังเล็กๆน้อยๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ สาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งกดแชร์ให้ด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแอดมินนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรง รวยๆเฮงๆกันทุกวันทุกคนนะคะสำหรับวันนี้ แอดมินขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีจ้า